ความอยากที่มากเกินไป ทำให้เกิดทุกข์ เมื่อเราอยากปรารถนาในสิ่งใด จนเกินพอดี ชีวิตเราจะเสียหายแล้วก่อให้เกิดโทษ พระราชาองค์หนึ่ง มีบ่าวที่สนิทอยู่คนหนึ่ง ทำผลงาน ที่พระองค์พอใจมาก เช้าวันหนึ่งจึงตรัสว่า ให้เธอวิ่ง เป็นอาณาเขต ล้อมรอบที่ที่เธอต้องการ ก่อนพระอาทิตย์ตกดินเธอ สามารถสร้างอาณาเขตได้แค่ไหน และยกอาณาเขตนั้นให้ บ่าวได้ฟังก็มีความตื่นเต้นดีใจมาก แต่เช้าก็วิ่งด้วยความเร็วด้วยความตื่นเต้น ปรารถนาอยากจะได้ที่ดิน ให้กว้างขวางจึงวิ่งไปไกลมาก แม้เวลาผ่านไปจนถึงเวลาเย็นพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแต่คนนี้ก็วิ่ง ด้วยความเร็วหวังว่าจะถึงเส้นชัยกลับมาที่จุดเดิม แต่ด้วยความเหนื่อยอ่อนความตื่นเต้นนั่นเองมีอยู่มากสุดท้ายเมื่อ ก่อนจะถึงเส้นชัยก็ล้มลง แล้วก็ขาดใจตาย พระราชาก็เห็นเหตุการณ์นั้นก็เศร้าเสียใจมาก จึงบอกว่าคนเราเมื่ออยากมากเกินไป จะก่อให้เกิดทุกข์เกิดความเดือดร้อนแก่ตนเอง ไม่มีแม่น้ำใดเสมอด้วยตัณหา ความอยากของคนนี่มัน ไม่มีวันเต็ม มันไม่มีวันเต็มไม่มีวันสมบูรณ์ได้ แม่น้ำเองยังสามารถเต็มตลิ่งเมื่อถึงหน้าน้ำหลาก ถึงหน้าฝนแต่ความอยากของคนแม้มีเท่าไหร่ก็ไม่สามารถเติมเต็มได้ ยิ่งอยากมากก็ทุกข์ทรมานมาก บีบคั้นทั้งตัวเองแล้วก็บุคคลที่เกี่ยวข้อง จึงบอกว่าความอยากที่มากเกินไปเป็นความผิดบาปแล้วก็เป็นความทุกข์ด้วย